สวัสดีครับ ผม นายอมรินทร์ประสมพล เป็นข้าราชการฝ่ายประสานงานของ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านไร่ในครับประวัติความเป็นมาของกลุ่มก็ กลุ่มชาวบ้าน ภายในชุมชนมีการรวมตัวกันเริ่มต้นเดิมทีเรา พูดคุยกันเพื่อจะทำเรื่องการฟื้นฟูพระพุทธฐานที่ภายในชุมชนเมื่อก่อนที่คลองนาคาจะมีเยอะมากแล้วมันเกิดการสูญหายไปหมด เรา แล้วก็มีคลองเรือที่เป็นคลองสาขาของคลองนาคาที่ยังมีเป็นแหล่งสุดท้ายที่ยังมี พระพุทธฐานอยู่ในพื้นที่จำนวนมากเราก็เลยทำเรื่องการฟื้นฟูเราเพื่อ ทำไงการฟื้นฟูเราก็เลย รวมตัวกันทำเพื่อ ทำเป็นท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ขึ้นมา ก็คือ พานักท่องเที่ยวเข้า ดูดอกพระพุทธทานช่วงเดือนที่ดอกพระพุทธทานบานก็ช่วงตุลาถึงธันวาของทุกๆปีก็จะมีกิจกรรมวันพระพุทธทานด้วยก็จะชุมชนก็ทำกิจกรรมในการเข้าชมแล้วก็ บวกด้วยการ นักท่องเที่ยวที่เข้ามาภายในชุมชนก็จะมาดูดอกพระพุทธทานแล้วก็ ทานกาแฟผลิตภัณฑ์กาแฟบ้านไร่ในนะครับก็จะมีชาดอกกาแฟผลิตภัณฑ์เป็นทางชุมชนจัดเบรกให้ในรวมอยู่ในเส้นทางก็จะเป็นการนี้ที่จะเป็นกิจกรรมหลักๆสำหรับกิจกรรมเพิ่มเติมก็จะมี ต่อไปจากที่เราเดินชมพระพุทธทานทานกาแฟบ้านไร่ในแล้วก็ ล่องเรือคายักชมฝายต้มน้ำกิจกรรมเพิ่มเติมปีนี้คาดว่าน่าจะเปิดเส้นทาง เพิ่มเติมก็คือล่องเรือคายักจากส่วน กลางๆของคลองนาคาลงสู่เลประมาณโดชมป่าโกงกางอะไรประมาณนี้ชมริม ป่าไม้ริมคลองอะไรประมาณนั้นแล้วก็ลงสู่เลแล้วก็อาจจะไปเชื่อมโยงกับไอ้กลุ่มแพเลี้ยงปลาของตำบลนาคาก็จะเป็น พวกกระชังปลาอะไรพวกนี้ก็จะเป็นทานอาหารทะเลที่นั่นก็อาจจะเป็นเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งหรือว่าเชื่อมโยงกับชุมชนอื่นอย่างชุมชนที่อยู่ปลายน้ำอย่างแหลมนาวอย่าง ชุมชนทะเลนอกนี่เขาที่ทำท่องเที่ยวชมหมู่เกาะก็จะเป็นการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวดูหมู่เกาะต่างๆ นั่นก็จะเป็นกิจกรรม ต่อไปในส่วนของการเชื่อมโยงของชุมชนครับ ครับ สำหรับช่องทางที่ จะ ติดต่อประสานงานในการที่สำหรับท่านที่จะต้องการที่จะมาท่องเที่ยว บ้านไร่ใน หรือแม้จะ กลุ่มที่จะมาทำเรื่องฟื้นฟูพระพุทธทานในพื้นที่ก็อาจจะ มีหลายช่องทางส่วนหลักๆเริ่มต้นนี่ขั้นแรกให้จำเบอร์ผมก่อนขั้นแรก 082 808 7548 อมรินทร์ครับเป็นฝ่ายประสานงานโดยตรงนี่สำหรับทางโทรศัพท์และอีกส่วนหนึ่งก็ทางไลน์ ก็อีกแต่ช่องทางที่2ก็เป็นทางเพจจะมีน้องปุ๋ยสุรีรัตน์ดูแลอยู่ในนั้นก็จะมีกิจกรรมของชุมชนส่วน
เชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ มาเที่ยวชมท่องเที่ยวเชิงเกษตรในจังหวัดระนองนะคะ ซึ่ง เรามีวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรกระจายอยู่ในอำเภอต่างๆ ถึง 13 กลุ่มด้วยกันนะคะ ซึ่งกิจกรรมก็จะประกอบ ด้วยการล่องเรือชมธรรมชาตินะคะ การชิมผลไม้ตามฤดูกาล กิจกรรมแปรรูปด้านการเกษตรและเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ รวมถึงกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายนะคะ สำหรับวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านไร่ในนะคะ ก็เป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง และก็เป็นที่ชื่นชมรู้จักของนักท่องเที่ยวนะคะ โดยมีสมาชิกในวิสาหกิจชุมชน และก็คนในชุมชนนะคะ เป็นคนช่วยกันขับเคลื่อนการท่องเที่ยวดังกล่าวนะคะ ซึ่งการทำกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรก็ได้ช่วยสร้างรายได้ให้กับ พี่น้องเกษตรกรในชุมชนได้เป็นอย่างดี อย่าลืม มาเที่ยวชมวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรจังหวัดระนองกันนะคะ
อย่าลืมเดือนตุลาคมถึงธันวาคมนะคะ ของทุกๆปีนะคะ มาพบกับพวกเราได้นะคะ เดินชมพระพึงทานของบ้านไร่ในนะคะ
จิบกาแฟ
แลพระพึงทาน
ที่บ้านไร่ในสวัสดีครับ